คุณผู้ชมที่รักครับเรื่องต่อไปนี้ต้องบอกว่าเป็นกรรมของคนขับรถไรเดอร์ฮะคุณผู้ชม คือลักษณะผู้หญิงคนนี้เนี่ยเรียกไรเดอร์ไปเหมือนจะให้ไรเดอร์ไปดูพฤติกรรมของแฟน โดยที่เรียกไรเดอร์ไปบอกว่าช่วยมารับพัสดุหน่อย พอไรเดอร์มาถึงหน้าบ้านไม่เห็นมีพัสดุมาเอามาให้เขาก็เลยโทรไปถามผู้หญิงคนนี้ที่โทรเรียกทีแรกว่าไหนพัสดุอะพี่ ปรากฏผู้หญิงคนนั้นถามดูสิในบ้านมีรถกี่คัน
อืม
มีรถหรูกี่คันดูสิ ปรากฏ ไม่รู้อีโหนอีเหน่ สักพักหนึ่งผู้ชายที่เป็นแฟนผู้หญิงคนนี้ เขารู้ตัวฮะคุณผู้ชม เขาออกมาแล้วก็บอกเฮ้ยเป็นสายให้ ภรรยาฉันใช่ไหมเป็นสายให้เมียฉันใช่ไหม ไปไปมามาไรเดอร์คนนี้ถูกลากเข้าไปทำร้ายในบ้าน เจ้าของบ้านหยิบปืนออกมาแล้วยิงขู่ลงพื้นด้วย โอ้นี่โชคดีว่าพลเมืองดีมาเห็นพอดีนะครับ เหตุเกิดที่บ้านหลังนี้ครับแถวแถวพระรามเก้าคุณผู้ชมครับ คนเขาเห็นเขาอยู่ฝั่งตรงข้ามทาสีอยู่
ตอนที่ลากไรเดอร์เข้าไปในบ้าน
เฮ้ย มอเตอร์ไซค์ทำไมมันล้มอยู่หน้าบ้านนะ
ตอนนั้นมันมี
เออแล้วบ้านหลังนี้โดยปกติแล้วก็จะมีเสียงหึ่มห้ำหึ่มห้ำ ลักษณะเหมือนจัดปาร์ตี้กันบ่อยฮะ เฮ้ยแล้วคนที่ขี่ไรเดอร์หายไปไหน ดูแลถูกทำร้ายร่างกายแน่ท่าทางจะไม่ดีฮะคุณผู้ชมก็เลยแจ้งให้คนมาช่วยทีนี้คนขับไรเดอร์เองที่เป็นผู้เสียหายบอกนะครับผมเนี่ยได้รับคำสั่งให้มารับของที่บ้านหลังนี้ผู้หญิงคนหนึ่งโทรมาหาผม แล้วก็นัดแนะว่าจุดส่งของก็คือบ้านหลังนี้พอผมมาถึงที่หน้าบ้าน โทรศัพท์ถามผู้หญิงคนนี้ไหนพัสดุผู้หญิงคนนี้บ่ายเบี่ยงเรื่องพัสดุมาถามผม ในบ้านมีรถอะไรจอดอยู่บ้าง เออก็บอกว่ามีรถมอเตอร์ไซค์มีรถเก๋งจอดอยู่แล้วไปมาทำไมผมโดนแบบนี้นี่งงชีวิตเลยนะครับฟังเสียงไรเดอร์ครับ
คนขับรถ ขับรถเบนซ์ออกไป ออกไปเวียนเผื่อที่จะมาฝางผมที่หน้าบ้าน ผมก็คุยโทรศัพท์กับพี่ผู้หญิงอยู่ พอฝางเสร็จเขาลงจากรถ มาทำร้ายรถผมจนล้มจนพัง ข้างหลังรถเบนซ์เขาทีนี้เขาก็กระชากผมเข้าบ้านผมก็ขัดขืนแต่เขาสองคนนะครับผมตัวใหญ่ๆผมขัดขืนไม่ไม่ไหวผมเลยโดนกระชากเข้าไปข้างในทีนี้เขาบอกให้คนในรถปิดประตู เขาก็เดินเข้าข้างใน ผมเห็นคนรถปิดประตูผมก็วิ่งสวนออกมาผมออกไปข้างนอกแล้วนะครับ
ครับ
คนขับรถลากผมเข้าไปอีกทีนี้เข้าไปในบ้านเสร็จประตูประตูที่มันปิดลงเขาเอาปืนมายิงหนึ่งนัดข้างผม
ครับ
ยิงที่ประตู
ยิงข่มขู่หรือว่ายังไง
น่าจะยิงขู่ครับผมไม่แน่ใจเพราะผมไม่รู้ว่ามันคืออะไร เขายิงที่ประตูหนึ่งนัดเสร็จเขาเอาปืนนั่นแหละมาจ่อหัวผมและเขกหัวผม กระบอกหนึ่ง เขาทำร้ายผมที่หัวตบหัวผมเขกหัวผม หลายรอบเสร็จก็ลากผมไปเตะผม ผมกราบขอชีวิตเขาว่าพี่ผมไม่รู้เรื่องอะไรทั้งสิ้นเลยผมมารับของออเดอร์ผมยืนออเดอร์เขาดูเขาไม่ฟัง เขาไม่ฟังเขาก็เตะผมอย่างเดียวเตะไม่ฟังอะไรเลยทีนี้สักพักเขาเอาปืนอีกกระบอกหนึ่งมาเล่นอีกมาใส่แมกกาซีนมาดึงสักจอหัวผมอีก คนขับรถ
โอ้คุณผู้ชมนี่มันถือว่ามันเป็นวันที่
ขับรถเบนซ์ออกไป ออกไปเวียนเผื่อที่จะมาฝางผมที่หน้าบ้าน
ดวงไม่ดีหรือยังไงของไรเดอร์คนนี้คุณผู้ชมครับ
ผมก็คุยโทรศัพท์กับพี่ผู้หญิงอยู่
ตั้งใจออกมาทำงานแท้ๆ
ฝางเสร็จเขาลงจากรถ
กระทั่งมาตำรวจก็เข้ามาระงับเหตุนะครับ
มาทำร้ายรถผมจนล้มจนพัง
หลังเกิดเหตุตำรวจพาไปสอบปากคำที่โรงพักหัวหมากโดยพันตำรวจเอกพรทวีผ
ช่างรถเบนซ์เขา ทีนี้เขาก็กระชากผมเข้าบ้าน แต่เขาสองคนนะครับ คนู้ใหญ่ๆผมขัดขืนไม่ไม่ไหว
กำกับ สน. หัวหมากบอกว่า
ผมเลย โดนกระชากเข้าไปข้างใน
ได้รับแจ้งจากพลเมืองดีว่าพบ
ทีนี้เขาบอกให้คนขับรถปิดประตู
ว่าผู้ชาย
เขาก็เดินเข้าข้างใน
คนนี้ถูกกระชากเข้าไปในบ้านแถวแถวพระรามเก้า
ผมเห็นรถปิดประตูผมก็วิ่งสวนออกมา
จากนั้นก็มีเสียงปืนนะครับ
ผมออกข้างนอกแล้วนะครับ
ฟังเสียงตำรวจผู้กำกับโรงพักหัวหมากครับ
คนขับรถลากผมเข้าไปอีกทีนี้เข้าไปในบ้านเสร็จประตูประตู
ถึงแม้จะเข้าใจผิดก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะทำร้ายใครก็ตามนะครับ ก็เหตุการณ์ก็คือช่วงเวลาประมาณสักบ่ายสามครึ่งนะกลมๆเนี่ยทางตำรวจสน.หัวหมากเนี่ย ได้รับแจ้งจากศูนย์วิทยุว่ามีเหตุ เขาใช้คำว่าแขกขาวพลเมืองดีเนี่ยโทรแจ้งว่าแขกขาว กระชากตัววินจอยอเข้าไปในบ้าน แล้วก็ได้ยินเสียงพอเข้าไปได้แป๊บหนึ่งนะได้ยินเสียง คล้ายอาวุธปืนดังหนึ่งนัดมาจากในบ้านก็เลย เกรงว่าจะเกิดเหตุ ถึงแก่ชีวิตอันตรายก็โทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งครับสายตรวจสน.หัวหมากก็รีบไปนะครับแล้วก็มีสายตรวจหนึ่งเก้าหนึ่งก็ตามมาสมทบ นะครับเมื่อไปถึงเนี่ยเราทางทางสายตรวจทางสารวัตรป้องกันปรามเนี่ยก็ เห็นแล้วบ้านเนี่ยเป็นบ้านรั้วรอบขอบชิด
คุณผู้ชมครับพอตำรวจไปถึงไปเจอแม่ ของคนที่ลากไรเดอร์เข้าไปทำร้ายฮะ ทีนี้ก็ พอแสดงตัวเสร็จเขาก็พาเข้าไปดูในบ้านใช่ไหมฮะ พอเข้าไปดูในบ้านเสร็จตำรวจสังเกตเห็นคนที่ลากไรเดอร์เข้าไปทำร้ายที่ว่าเป็นแขกขาวเนี่ย
ค่ะ
ลักษณะเหมือนคนเมาคุณผู้ชมที่รักครับพอไปดูเจอปืนเป็นลักษณะไม่ใช่ลูกโม่นะเป็นปืนแมกกาซีนห้ากระบอก พกปืนเอาไว้ทำไม อยู่ที่โต๊ะรับแขกของบ้านหลังนี้นะครับสอบปากคำคนที่ก่อเหตุอ้างบอกว่าประมาณสักห้าวันที่แล้วก็มีคนขี่มอเตอร์ไซค์มาดูที่หน้าบ้านผมเนี่ยแหละมากดกิ่งผมรู้สึกรำคาญเมื่อวานก็เหมือนกันก็เลยตัดสินใจลงมือลากเข้ามาทำร้ายเลยนะฮะพฤติกรรมแบบนี้มันบุกรุก เขาว่าอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ
ในขณะเดียวกันตำรวจก็จะเรียกพยานรวมไปถึงคนขับรถ ของคนที่ก่อเหตุมาสอบปากคำเพิ่มนะครับขณะนี้เองก็แจ้งข้อกล่าวหาไปแล้วสองข้อหาหนึ่งทำร้ายร่างกายและสองกักขังหน่วงเหนี่ยวครับจริงๆต้องโดนเรื่องคดีอาวุธปืนไปด้วยนะครับ
คือเขาก็ยืนยันว่าปืนเขามีใบอนุญาตครบทุกกระบอกนะ
มีทะเบียน
เดี๋ยวต้องลองไปดูนะคะคุณผู้ชม แล้วก็เรื่องของผู้หญิงที่เป็นคนว่าจ้างงานพี่ไรเดอร์คนนี้ด้วย ก็ต้องติดตามมาสอบถามว่าตกลงเนี่ยเธอคนนี้เป็นใคร แล้วจุดประสงค์ในการว่าจ้างคืออะไรค่ะ ไปต่อ